เมนูเด็ดวันนี้ หอยลายผัดพริกเผา เมนูวันนี้บอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้ร้านดังแน่นอน ผัดพริกเผาหอมกรุ่น น้ำซอสคลุกคลิกเคลือบตัวหอยสีเหลืองช่ำๆเห็นแล้วน้ำลายสอแน่นอนค่ะ ถ้าใครอยากได้เคล็ดลับและวิธีการทำตามชนัดดาพาทำไปเข้าครัวได้เลยจ้า อันดับแรกนะคะ เราต้องล้างหอยกันก่อนนะ ล้างหอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาหอยไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาคลายดินออกมา ระหว่างรอหอยคลายดินออกมา เราก็ทำการปรุงเครื่องไว้ก่อนเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป 2 ช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย 4 ช้อนโต๊ะนะคะ บอกเลยค่ะว่าน้ำมันหอยแบบฉ่ำๆเลย ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชาค่ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนชาค่ะ ตามต่อด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ และที่ขาดไม่ได้น้ำพริกเผาตัวเนี้ยเด็ดมากเลยค่ะ ใส่ลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และนี่เป็นเคล็ดลับความอร่อยความมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นมจืดสำหรับปรุงอาหารค่ะแม่ ขนาดกระป๋องเล็กนะคะ ใส่ลงไป 1 กระป๋องเลยค่ะ แล้วก็คุเลส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นพริกขี้หนูกันต่อเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าบ้านไหนชอบความเผ็ดนะคะ แนะนำให้โขลกไปได้เลยค่ะ ส่วนบ้านนี้มีเด็กๆกินด้วยค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องหั่น ไม่เน้นเผ็ดนะ แต่เพิ่มสีสันให้สวยงามค่ะ เริ่มค่ะ เราไปตั้งกระทะได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อย รอน้ำมันร้อนพอประมาณนะคะ ก็ใส่กระเทียมสับแล้วก็พริกลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้มีกลิ่นเผ็ดๆขึ้นจมูกสักนิดนึงนะคะ จะได้ถึงเครื่อง จากนั้นเราก็ใส่เครื่องที่เราผสมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้เครื่องของเราเดือดขึ้นมาสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำตาลและส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ ถึงคิวพระเอกของเรามาแล้วใส่หอยลายลงไปได้เลยค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ น้ำส่วนผสมของเราก็เยอะอยู่แล้วมาเจอกับน้ำหอยลายที่จะออกมาอีก เยอะอีกแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าน้ำจะแห้งค่ะ เคล็ดลับจะอยู่ตรงนี้นะคะ ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ อบไว้รอจนกว่าหอยจะอ้าปากช่วงนี้แหละค่ะ เนื้อหอยจะดูดซับน้ำเครื่องปรุงเข้าไปแบบฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนถ้าหอยอ้าปากแล้วแสดงว่าหอยเริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกคนก็เปิดฝาหม้อขึ้นมาผัดต่อให้น้ำซอสมันเหลือคลุกคลิกคลุกคลิกเคลือบตัวหอยนะคะ สีของเปลือกหอยจะออกเป็นสีทองทองแดงๆน่ากินสุดๆไปเลยค่ะ และจะปิดท้ายไปด้วยใบโหระพานะคะ โรยลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สลง ผัดใบโหระพาให้เข้ากับส่วนผสมทุกอย่างได้เลยค่ะ บอกเลยค่ะว่ากลิ่นตำดังเลยค่ะ หอมห่วยห่วย หอมจนคนข้างบ้านต้องถือข้าวสวยมารอที่หน้าบ้านแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หอยลายผัดพริกเผา หอมจนท้องร้องสีสันสวยงาม เงาแวบๆ รสชาตินี่บอกได้เลยว่ากลมกล่อมถึงใจแน่นอน เสิร์ฟร้อนๆกับข้าวสวยคือฟินมาก ข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เม้นบอกชนัดดาพาทำด้วยนะคะ ว่าอยากให้ทำเมนูอะไรต่อ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ หอมแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว